พ่อเยเย่รักน้องมากกว่าเฌอแตมแล้ว
แม ว
ลูกสาวคนสวยของพี่อิง พี่เฟิร์นเข้าช็อปชาแนลไปซื้อรองเท้าให้เฟลิน
ใช่ค่ะเป็นรองเท้าให้เฟลินมา
เฌอแตมที่ได้มาเนี่ยเพราะมีหน้าที่เลี้ยงน้อง อุ้มน้องแล้ว
อุ้มดีๆนะลูก
พี่เฌอแตมอุ้มสบายไหมคะ ส่งให้พ่อส่งให้พ่อ
เดี๋ยวน้องร่วง
ส่งให้พ่อ
เดี๋ยวน้องร่วงลงไป
แม่พ่อลำเอียงรักน้องมากกว่าเฌอแตม
อุ้ยพ่อโยเย
ก็น้องน่ารักขนาดนี้
พ่อโยเยรักน้องมากกว่าเฌอแตมแล้ว ขอหอมด้วยขอจุ๊บทีนึงทำไมอ่ะ ทุกคนมีเด็กอิจฉาน้องเฟลินชกพี่เฌอแตมเลยชกเลยชกเลย
ไข่
ใครเนี่ยจ้าเอใครเนี่ย
ไข่ ไข่ ไข่เนี่ย งงอ่ะแล้วพ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ไหน
สวัสดีค่ะ ลูกสาวคนสวยของพี่อิง
นี่หน้า
พี่อิง
เหนื่อยไหม
เหมือนพ่อป่ะหน้าเหมือนพ่อป่ะดูสิ
108 ไลฟ์ แหมเหมือนไหมอะเหมือน
โอ้โห ยิ้มหน่อยค่ะยิ้มหน่อย
คนสว
ไม่ยิ้มเลยวันนี้
ย
นี่ห
แต่ไม่งอแงเลยนะแต่ต้องรออีก
น้าเขาแจ่มใสขึ้นแล้วนะเมื่อ
ใช
ใช่
กี้เขาแบบว่า
่
ปีเปลี่ยนอึมาเรียบร้อย
เต็ม <laughs> เต็มแพมเพิร์ส
เมื่อกี้เขาไม่ได้หน้าไม่แจ่มใสนะเมื่อกี้เขาเรียกว่าหน้ากำลังเบ่งอืออยู่
ค่ะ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 
ไปหาพ่อแล้วไปหาพ่อแล้วโอ
ค่ะ
โอ้ อะพ่ออุ้มเฌอแตมบ้างสิ
้ เอามาอุ้มมา อุ้มสิ อุ้มสิอึ๊บ เอามาจุ๊บจุ๊บจุ๊บ คืนจุ๊บคืน อ้าวแล้วมีพี่อิงแล้วไม่มีพี่เฟิร์นเหรอแล้วพี่เฟิร์นไปไหนอะ
พี่เฟิร์นไม่มาครับวันนี้ ไม่ใช่ไปห้องน้ำครับ
ไปห้องน้ำ
ไปห้องน้ำ
เราพาเด็กมากินข้าวกันในเมือง
วันนี้นะคะพี่อิงพี่เฟิร์นพาบ้านเราเข้าเมือง
พามาเที่ยว
ใช่
พาเด็กมาดูแสงสี
พ่อแม่อยากดูด้วยแหละ
ปกติ <laughs> เราก็จะเป็นชาวลาดกระบังอิงนี่บ้านอยู่แถวไหนคะ
ใช่ใช่ อยู่มีนบุรีครับ
เป็นชาวมีนบุรีกับชาวลาดกระบังนะวันนี้เราเป็นชาวกรุงเทพกันแล้ว
ใช่ใช่ใช่ โอ้ยตื่นเต้นมากเลย
ลูกสาวเข้าเมืองเหรอคะวันนี้
ค่ะ
ผู้ใหญ่เขาจะคุยกันเฌอแตมที่ได้มาเนี่ยเพราะมีหน้าที่เลี้ยงน้องโอเคปะ เฌอแตมต้องเลี้ยงน้อง
เลี้ยงเป็นเปล่าเมื่อกี้ก็ไม่ได้ให้เฌอแตมเปลี่ยนผ้าอ้อมให้เปลี่ยนแพมเพิร์สให้
เนี่ย เจอกันปุ๊บนะคะเฟลินก็ดีใจมากเกิดอาการอุนจิออกมาแล้วเรียบร้อยเฌอแตมไม่ได้ไปช่วยเปลี่ยนเลยเดี๋ยวถ้ามีอีกสักรอบหนึ่งนะต้องให้เฌอแตมเป็นคนจัดการตรงนี้ช็อปลุยวิตตองนะคะอุ๊ยตัวข้างบนน่ารักมากเลยอะ ทำเป็นตุ๊กตาหลุยอะ เราอยู่กันที่เซ็นทรัลเอมบาสซีนะคะก็มากินข้าวด้วยแล้วก็รู้สึกว่าที่นี่น่ารักดีมีมุมน่าจะถ่ายรูปน่ารักน่ารักได้เยอะเราก็เลยมาเที่ยวกันเฌอแตมวันนี้อยากทานอะไรคะ
อยากกิน
อยากทาน กินกับทานต่างกันตรงไหนรู้ป่ะ
มันไม่ต่างกัน
แต่คำว่าทานสุภาพกว่า
เฟลินเขาดูตื่นเขาหน้าตาแบบไม่เคยเข้าเมือง
เรียนจ๋าอ่ะ5 4 3 2เหมือนเดิม
เฟลินไม่เคยอยู่ช่อง Tam Story ป่ะเอ้ยเคยเราเคยถ่ายวิดีโอด้วยกันแล้วอุ้ยจะให้แม่อุ้มเป็นไหมอะจะให้แม่อุ้ม
เฮ้ยเรามารีวิวรถหน่อยดีกว่านี่
โอ้นี่คือรถหรูของเฟลินนะคะ
รถหรูรถหรูยี่ห้อหรูปิง
<laughs> หรูปิ้ง
โอ้นี่
เขามีของเล่น
คอนโซลนี่มีของเล่นน่ารักน่ารักไปหมด
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ นี่อันนี้อะไร
อันนี้เป็นพัดลมครับ
พัดยังไงอะคะ
อันนี้กดข้างหลังครับเนี่ยเฌอแตมกดข้างหลังได้มี3 step
โอ้พัดลมแบบนี้เหรอไฮโซมากอ่ะ
คือมันเป็นไม่มีใบพัดเขาก็จะไม่อันตราย แล้วเราก็สามารถได้ลมแบบแรงๆมาได้เลยชาร์จ
อ๋อ
เซลล์ขายของอีกแล้วมันเย็นมากมันเย็นมาก
USB
นี่พี่เฟิร์นมาแล้ว
เอาพี่เฟิร์นสวัสดีค่ะ พี่เฟิร์นไปเอารองเท้ามาหรือเปล่า พี่เฟิร์นเข้าช็อปชาแนลไปซื้อรองเท้าให้เฟลิน
ใช่ค่ะเป็นใครให้เฟรินมา
เราอยู่หน้าชาแนล
ออกมาจากใจแต้มนั่งสิ
เฌอแตม
นี่รับน้ำหนักได้กี่กิโล
อันนี้เหรอครับได้ถึงแต้ม
ได้ถึงแต้มแต้ม
จริงเหรอ
ได้ถึง12 ขวบ
แต่เฌอแตมหนักมากนะ
ไม่ได้เหรอ
มันได้ประมาณ10ป่ะ
เฌอแตมบอกพ่อหน่อยว่าวันนี้
แต่มันพับแบบขึ้น carry-on ได้
เฌอแตมไม่ได้เอากระเป๋ามาไม่มีกระเป๋าใส่ของเลยพ่อซื้อชาแนลให้ใบสิ
พ่อวันนี้ฉันจะไม่ได้เอากระเป๋ามาพ่อซื้อชาแนลให้หน่อย
เอาไปร้านกินข้าวกัน แม่
นี่
โอ้ของเยอะไหมอะไรวันนี้
พาไปกิน
ฮะ
เหมือนกัน
อันเดียวโหพ่อถือให้ก็ได้อย่างเงี้ย
ของเยอะของแม่อีกเยอะซื้อให้แม่แล้วกันนะงั้นนะ
เราจะไปทานข้าวกันนะ
ไป น้องหิวแล้ว
อุ้ยนี่ bye bye ไอ้น้อง
ครับ เอาบ๊ายบายไหมครับบ๊ายบายครับ
ไม่น้องกวักมือเรียกพี่เปล่ากวักมือเรียกป้าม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 า
ยิ้มแย้มแจ่มใสมากเลยเนี่ยอารมณ์ดี
นี่ขวักมือเรียกพี่เชอแตม
เขามองหน้าพี่โยอ่ะอ่านออกเลยอ่ะว่าแบบไม่ใช่เพื่อนเล่น
<laughs> กวักมือเรียก
นี่กวักมืออีกแล้วเฌอแตมต้องอุ้มน้องแล้วล่ะ
จับมือกันจ้ะจับมือกันจ้ะ
เนี่ยเทียบหน้าเทียบหน้า
นั่นแน่
ดูนี่ลูกกับพ่อสองคนลูกกับพ่อเนี่ยมักจะหน้าเหมือนกันเห็นนะ
หน้าเหมือนกัน
นี่ดูนะฝั่งนู้นนะ
เขาบอกว่าส่วนใหญ่ลูกสาวจะหน้าเหมือนพ่อหน้าเหมือนพ่อเราดีแบบว่าอะไรนะมีวาสนาอะไรอย่างเงี้ยวาสนาดีนะเหมือนพ่อ
อ๋อ ออกแนวดีนะครับ
ใส่รองเท้าแล้วเนี่ยก็เดินสิเนี่ย
เฟรินเดินเลยค่ะลูกไม่กินไม่เดิน
เติมพลัง
รองเท้าชาแนลอุตส่าห์ไปสอยมา
ใช่เขาสั่งไปสอยมา
วันนี้เรามาเที่ยวด้วยกันปีใหม่นัดเจอกันนี่เรานัดกันมาเลยนะนี่เรา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ธีมเดียวกันหมดเลย
ทีมเดียวกัน
เรามีกันสองทีมเรามีทีมสีฟ้าค่ะทีมสีฟ้าน้ำเงินนี่แล้วเราก็มีทีมสีแดง
ใช่ครับ อาจึง
แดง
คุณแม่และคุณลูกทานอะไรกันดีคะเฟลินอยากทานอะไรคะวันนี้
วันนี้เราตั้งใจจะมากินเป็ดปักกิ่งเราต้องได้กินก่อน
อ๋ออยากกินเป็ดปักกิ่ง
โอ
ใช่ไหม
้
อุ้ย
ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิง
คลิปหลุดคลิปหลุด
กิฟไฮโซหลุดแย่ละแย่ละนะ
แต่งตัวก่อนนะลูกนะเฟลินนี่อ๊บอย่ามาจับฉันสิ
อ่ะเฮ้ย
อย่ามาจับฉัน
เฮ้ยจึ๊บจึ๊บ
ไม่เอาเฮ้ยเป็นใครเธอเป็นใครอย่ามายุ่งกับฉัน
หาตัวจับยากมากเลย หาตัวจับยากเลย
ผักกาแฟด้วย
อย่ามายุ่งกับฉันเธอเป็นใคร จะแต่ง
เดี๋ยว
มัน
สวยให้
นะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไมมัน ยุกยิกยุกยิกจังเลย
ได้ไหม
ใช้การล็อกคอ
โอ้
เย้
ย
สำเร็จโอ้แค่ตัดติดกิฟให้ยังยากเนี่ย
เออ
นี่แม่จัดการรวบ
เชื่อไหมฮะเหมือนกัน
นี่วันนี้เฟลินเขากี่เขาอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนเนี้ย
ปาบนั่น
8 เดือน
8 เดือนครับ
8 เดือนพัฒนาการดูดีนะคือ
ค่ะ8 เดือน
ใช่
แข็งแรง
แข็งแรงคอแข็งเราก็ไม่งอแงเลย
ไม่งอแงนี้ตั้งแต่นั่งรถกันมานี้เป็นชั่วโมงนี้ยังไม่ได้ยินเสียงร้องไห้เลยแม้แต่นิดเดียวไม่ได้ยินเสียงแต่ได้กลิ่น
ใช่ ได้กิน
<laughs> มารถกันเดียวกันไงนั่งลมกลิ่น
พี่อิง
น้องมาตลอดทาง
ไปรับมาอุ้ยกินเด็กไม่เหม็นไม่มีเลยเลย
เราจะพูดทำไมเราจะกินข้าว
จะเหม็นได้ไงเด็กกินแต่นมอ่ะมาถึงร้านอาหารแล้วเรากินอะไรกันคะมื้อนี้
ขอช้อนชาเล็กๆหน่อยได้ไหมขอบคุณนะคะกินเป็ดปักกิ่งค่ะ
ครับ
ของโปรดเฌอแตมเลยแล้วเฟลินเราเฟลินจะกินอะไรได้ไหมอ่ะ
มีน้ำส้มค่ะน้ำ
ร้านเขาเอามาให้เหรอ
นี่มีน้ำส้มคั้นสดมาให้เฟลินด้วย
เดี๋ยวแม่ลองชิมดูว่ารสชาติเป็นไงแม่ชิมก่อน
มาดูนะดูนะ
แม่ชิมแม่ชิม เดี๋ยวดูนะเฟลินกัน
วิ
เป็นไง
ส้มคั้นสดจริง
สดจริงเหรอ
เฟลินเห็นกล้อง bye bye ตลอดเลยอะ
โอ
เนี่ยครั้งแรก้จะเป็นอย่างนี้ค่ะเขาจะสงวนท่าทีนิดนึงเวลากินอะไร
ย เอาแล้วเอาแล้วมองโอ้ย
เอาละเอาละ
กินผู้ดีมากค่ะ เขาจะกินผู้ดีหน่อยหน่อย
เป็นไงคะเฟลินถูกใจไหมคะใช้ได้ไหมขอลองอีกนิดขอลองอีกนิด
อีกนะ
เราเป็นยูทูบเบอร์เราต้องบอกว่าอร่อยเรา
กินแหละ
อุ้ยชอบ
ต้องยกนิ้วด้วย
อ่ะชอบ
อันนี้ชอบ อุ้ยเอา
นั่นนั่นเฟลินมีอาหารแล้วมือนี้
อันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้เหรอคะ
ซาลาเปา
ซาลาเปาอะไรอ่ะ
ซาลาเปาอะไรอ่ะพี่อิง
มันเป็นมาโคโปโลมา
มาโคโปโล
คืออะไรอ่ะ
ที่เดินทางล่องทะเลเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
อาชิมค่ะเชิญยังไม่มีใครรู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรแต่สั่งมาแล้วเป็นซาลาเปาอบนะคะ
ได้เธอตามชิมเลย
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โหควันเยอะเลยอะ
มีควันออกมา
เหมือนหมูแดงค่ะ
เข้าเลย
อร่อยไหมออกหวานหวานไหมเค็ม
ร้อน
นี่
ๆร้อน เป็นอะไร พูด
ร้อน อร่อยกรอบกรอบหวานหวานเค็มเค็ม
โอเคเป็นทุกหยดที่แม่พูดเมื่อกี้
คว้าแล้วคนนี้ไม่รู้อร่อยปะอร่อยสุดเนี่ย
เฟลินบอกว่าของเฟลินมีอย่างเดียวต้องชอบแล้วล่ะอันเนี้ยเอาแล้วเด็กคนนี้ก็อร่อยใช่ไหม มาแล้ว เป็ดปักกิ่งของโปรด
แล้วไหนกิ่งอ่ะปักอยู่ตรงไหน
นี่กิ่ง อาหารนี่เรากินกันกี่คนเนี่ยจริงจังมากมื้อนี้คือรวมมื้อกลางคืนมื้อค่ำมื้อเย็นไปเลยหรือเปล่า
รวมพรุ่งนี้ด้วยได้ไหม
รวมถึงปีใหม่อ่ะ
ปาร์ตี้คริสต์มาสบวกปีใหม่ในมื้อเดียวแล้วค่ะ
บวกตรุษจีนนะอาหาร
บวกตรุษจีนใช่ใช่อุ้มน้องแล้ว
จีน ปีหน้าเลย อุ้มดีๆนะลูก
พี่เฌอแตมอุ้มสบายไหมคะ เบาๆเบาๆเอ้ยเฌอแตมส่งให้พ่อส่งให้พ่อ
อะไรอะ
เดี๋ยวน้องร่วง
ส่งให้พ่อ
เดี๋ยวน้องร่วงลงไปโอ้เดี๋ยวน้องร่วงลงไป
เฟลินก็คือเกรงสุด น่ารักมากเลยอ่ะ
เฟรินหอมที่เฌอแตมหนึ่งทีหอมเป็นไหมอ่ะหอมลุงยก
ลุงโยบังคับน้องหอมจริงๆแก้มเด็กหอม
เออ อุ้ยหัวหอม
หอมไหม หัวหอมนี่กระเทียมหรือหัวหอม
หัวหอมได้กลิ่นแป้งเด็ก
ใช่เด็กๆอะหอม
ทาแป้งที่หัวด้วยอ่ะลูก แม่ทาให้หมดเลยเหรอ
เฌอแตมดูบูธอันนี้อันใหญ่มาก
โว้
อุ้ยสีดำน่ารักอะ
เหมือนเขาเอาทำให้คนที่ไม่ได้อยู่ในไทยอะค่ะ
เมืองไทยไม่มีที่ใส่บูทใหญ่ขนาดนี้เนาะก็ต้องซื้อไปเที่ยวเมืองหนาวๆนี่เราจะมาถ่ายรูปกันตรงนี้ค่ะอุโมงค์ที่จะทะลุไปเซ็นทรัลชิดลมอุ้ยเฟลิน
ใช่ค่ะ
เฟลินใส่หมวกโอ้ยน่ารักดูข้างหลังหน่อยอุ้ยน่ารักมาก
นี่ครับนี่ครับ มีตุ้มตุ้ยอยู่ข้างหลังด้วย
แล้วมีใครใส่อีกอ๋อคุณแม่
ตัวไปถ่ายรูป
คุณแม่ซันตี้
แม่เตรียมตัวมาเพื่อสิ่งนี้ค่ะ
ไปกันซันตี้
มากล้องพร้อม
แก๊งเราจะเข้าอุโมงค์แล้วนะคะ Very warm fish โอ้น่ารักมาก สวยมากๆสวยแน่นๆเลยอ่ะ ทุกคนมาถ่ายรูปด้วยกันเร็วถ่ายออกมาสวยมากขาขึ้นแล้วเราจะกลับแล้วสวยงามคือแสงก็สวยนะแล้วเขาก็ตกแต่งสวยด้วยนะคะถ่ายรูปสนุกดีเฟลินคะหอมป้าเป้ที เฟลินหอมแก้มจะต้องหอมแม่ดิ เที่ยวกันมาทั้งวันนะคะเราจะกลับขึ้นรถแล้ว
เดี๋ยวเขาจะนั่งที่นั่งประจำตำแหน่งแล้ว
ไป
เก่งมากเลยเอาหมวกออกเก่งมากๆเลยค่ะ
ไม่จับหน่อย
ยิ้มแฉ่งยิ้มแฉ่ง
อาทิตย์ยิ้ม
ยิ้มแฉ่ง ขอบคุณนะคะมาพาพวกเราไปเที่ยวสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายทุกคนครับ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ